ผมก็เรียนหนังสือจนจะจบม หก แล้ว แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะไปเรียนต่อที่ไหน ไปเรียนต่อยังไง ตอนตอนนั้นก็ ผมก็มีโอกาสได้เจอกับพี่พี่นักข่าวคนหนึ่งนะครับ พี่นักข่าวคนนั้นเขาก็มีโอกาสได้แบบว่าได้รู้จักครูหยีไข่ศรี ก็ได้แนะนำให้ผมว่าให้ผมเขียนจดหมายนะไปขอทุนนะเกี่ยวกับทุนโครงการบัณฑิตคืนถิ่นนะ ก็ซึ่งเป็นครูหยีไข่ศรีเป็นคนดูแลโครงการนะ ก็ผมก็ได้เขียนจดหมายไป แล้วมีวันหนึ่งตอนนั้นนี่ผมก็ไปเฝ้ารับเสด็จที่แม่ละมุคีอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ตอนนั้น พระเทพก็เสด็จมาก็ถามหาผมเนาะถามว่า ถามหาถามว่าดิคือเอ่ออยู่จุดไหนประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ยกมือขึ้นนะ พระองค์ก็บอกว่าอ่าตอนนี้ก็จดหมายที่เขียนไปนี้ได้ได้รับแล้วเนาะได้อ่านแล้วก็จะจะให้ทุนไปศึกษาต่อนะให้ทุน ตอนนั้นผม มีความฝันว่าผมอยากจะเรียนต่อคณะสาธารณสุขศาสตร์ คืออยากจะไปกลับมาเป็นหมอหมออนามัยเนาะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเนี่ยนะ เขาก็ให้ทุนไปเรียนต่อที่มอนเรศวรนะครับคณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับจนจบปริญญาตรีนะครับ เวลาที่ผมไป ผมไปรับเสด็จพระเทพก็จะจำชื่อได้เนาะจำชื่อได้ก็จะเรียกชื่อทุกครั้ง ก็เหมือนว่าเราก็รู้สึกดีใจนะภูมิใจแบบว่าคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะ เราเป็นแค่แบบว่าคนธรรมดาเขาจะจำชื่อเราได้ พระองค์ท่าน มีความ อดทนนะมีความเมตตา แล้วช่วยช่วยเหลือคนที่ขาดโอกาส ผมก็มีแรงบันดาลใจที่จะ เรียนจบแล้วกลับมาทำงานเป็นส่วนหนึ่งที่ มีโอกาสได้ช่วยเหลือพระองค์ได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ให้มีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นกว่านี้ ผมต้องกราบขอบพระคุณสมเด็จพระเทพถ้าหากผมไม่มีโอกาสณจุดนั้น วันนี้ผมอาจจะ ไม่มีโอกาส ในวันนี้ครับที่จะได้กลับมา เป็นหมออนามัยแล้วกลับมาช่วยเหลือชาวบ้าน